มีตำน้ำพงน้ำพริกอะไรจิตดีวันนี้
วันนี้นะคะกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านอ่าวกุ้งจังหวัดภูเก็ตประมาณสิบคนนำโดยคุณพิเชษฐ์ปานดำค่ะนำพริกกะปิสตอแล้วก็ของพื้นบ้านมามอบให้ให้เป็นกำลังใจกับพรรคก้าวไกลนะคะคุณชัยธวัฒน์นี่มาเป็นตัวแทนรับแล้วก็ตำน้ำพริกโชว์เลย
เห็นบอกว่าเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือเก้า
น้ำพริกกุ้งเก้าครก
เก้าครกนะฮะคุณผู้ชมฮะจริงๆต้องแปดครกสินี่ฮะควรจะต้องเป็นแปดครกตอนนี้แล้วเจ้าตัวก็โขกใหญ่เลยยิ่งตอนนี้เวลาเราโขกน้ำพริกเนี่ย
แหม <laughs> อืม ทำไมคะ
เวลาเราโมโหใครยิ่งโขกแรงนะฮะนี่แล้วดูฮะท่าโขกขณะเดียวกันผมอยากให้ดูนี้ คำถามก็คือเมื่อกี้กลางวงได้ยินแล้วใช่ไหมเอาเปิดภาพตอนแปดพรรคร่วมแถลงคู่กันหน่อยก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมได้ยินเสียงแล้วว่าหนึ่ง ก้าวไกลเหมือนแนวโน้มเขาก็อาจจะไม่ลดเพดานหรือไม่เพราะเขาบอกแล้วว่าพวกคุณน่ะคือข้ออ้างในแปดพรรคเมื่อกี้ที่แถลงเนี่ยนะฮะปรากฏป๋าเสรีก็ประกาศกลางวงว่าเด็กหนุ่มควรเสียสละ
ค่ะ เออ
เนี่ยมันก็เลยกลายเหมือนกับวันนี้ขนาดแถลงเนี่ยยังมีการแลกกัน บนเวทีแถลงเลยภาพแปดพรรคร่วมฮะเมื่อสักครู่นี้ ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะถามว่าแล้วทำไมสิ่งที่ป๋าเสรีพูดอยากให้เด็กหนุ่มเสียสละคุณผู้ชมครับวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลมีข้อมูลว่าพรรคภูมิใจไทยคือถ้าจะไปเชิญเขามาเนี่ยภูมิใจไทยคือลำดับสามนะครับคุณผู้ชมฮะ อยากให้ดูเต็มๆฮะว่าคุณอนุทินประกาศว่าอย่างไรคุณอนุทินแกประกาศชัดซะยิ่งกว่าชัดอีกสำหรับพรรคนี้เนี่ยนะฮะคุณอนุทินบอกว่าพูดให้ชัดเจนคือพรรคก้าวไกลพรรคเดียวมีนโยบายเรื่องนี้และไม่มีท่าทีจะลดระดับมีแต่จะเพิ่มความแข็งกร้าวทั้งแกนนำพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลมีการจะผลักดันหนึ่งหนึ่งสอง อย่างแข็งกร้าวเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนในชาติคุณอนุทินจึงบอกว่าถ้าเราได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทยและให้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่เราเข้าร่วมไม่ได้
อืม
แล้วขณะเดียวกันอย่าว่าแต่ภูมิใจไทยเขาไม่เอาก้าวไกลเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครวมไทยสร้างชาติ ถ้าเราจับสัญญาณแต่ละพรรคเลยเพราะเพื่อไทยจะต้องเอาสิทธิ์นี้ไปคุยกับพวกเขาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่หวังเอาเสียงสวหกสิบสามเสียง พีรพันธ์เขียนว่าอะไรจิตดีอ่านหน่อยสิ
ค่ะบอกว่าผมได้รับการสอบถามมาตลอดเวลาว่าแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติในการโหวตเลือกนายกต่อไปจะเป็นอย่างไรขอเรียนเพื่อความชัดเจนนะว่าเราพรรครวมไทยสร้างชาติคือหนึ่งเราเห็นความสำคัญของการจัดตั้งรัฐบาลแต่ความมั่นคงของชาติบ้านเมืองและสถาบันหลักทั้งสามของชาติสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดสองเรายึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจึงไม่เห็นชอบกับบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายก
อ้าว เพราะฉะนั้นข้อสามสำคัญอยู่ข้อสามนะฮะ
ค่ะ
คุณพีรพันธ์เองเนี่ยบอกเลยนะครับว่าในการโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปหากมีพรรคก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาลเราก็จะไม่เห็นชอบกับบุคคลใดจากพรรคใดก็ตามที่ได้เสนอชื่อเป็นนายกคำตอบก็คือต่อให้เสนอเศรษฐาชัยเกษมอุ๊งอิ๊งเขาก็ไม่เอาแต่ประเด็นอย่าลืมนะเดี๋ยวจะบอกว่าคุณเป็นผู้สละเขาก็ไม่ใช่เพราะเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวว่าเพื่อไทยเขาก็ไม่เอาคุณเหมือนกันมีรายงานข่าวว่าถ้าจะให้เพื่อไทยจับมือพรรคนี้เขาก็ไม่เอาเขามองว่าพรรคนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเคยเคลื่อนไหวกปปส
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายก็ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าฟังพรรคนี้แล้วคุณจะไปอ้อนเอาเสียงเขาเขาก็ไม่เอาคุณถ้าคุณจะเอาก้าวไกลเหมือนส่งสัญญาณบอกเพื่อไทยไปไกลๆยังไม่พอครับผู้ชมฮะวันนี้ทางด้านของ
อืม
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาพรรคนี้ก็ชัดเจนฮะคุณท็อปเองชาติไทยพัฒนาวันนี้ก็บอกเนี่ยนะครับว่าจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนา แนวทางของเราคือไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีเงื่อนไขว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องไม่ทำงานร่วมกับพรรคการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ยังไม่จบนะฮะขณะที่ประชาธิปัตย์เขาก็ชัดเจนคุณผู้ชมฮะประชาธิปัตย์เองเนี่ย
ค่ะ
เขาเองเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เอา
ค่ะ
สรุปสั้นๆมีเรา มีก้าวไกลต้องไม่มีเรา คุณผู้ชมฮะประชาธิปัตย์เดี๋ยวให้ฟังเสียงคุณมัลลิกาเพราะวันนี้คุณมัลลิกาเขาก็พูดชัดว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้ายังมีก้าวไกลอยู่เขาก็อาจจะไม่เอาเหมือนกันประชาธิปัตย์แต่เขาต้องไปถกกันก่อนแต่แนวโน้มคือมีก้าวไกลไม่มีเรามีพรรคอะไรบ้างคุณผู้ชมลองดูนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ถ้าเช็คเลยภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาและมีก้าวไกลย่อมไม่มีคะแนนจากสวสองร้อยห้าสิบเสียง เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดสวออกไปก่อนหมายความว่าถ้าคุณจะไปอ้อนคะแนนเขาขอหกสิบสามเสียงตามที่เมื่อกี้มติแปดพรรคร่วมคุณหมอชลน่านบอกคุณผู้ชมดูนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเปิดภาพแปดพรรคร่วมแถลงประกบกับข้อมูลนี้หน่อยคุณจะขอหกสิบสามคะแนน
จากกลุ่มนี้ยากแล้ว
จากกลุ่มนี้แต่กลุ่มนี้เขาประกาศวันนี้แล้วไงฮะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงเขาไม่ให้
อืม
คำถามคือแล้วเพื่อไทยจะไปยังไงต่อ
ค่ะ
นี่ยังไม่ต้องไปถามนะฮะคุณติ่งมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขวันนี้เราถามว่าประชาธิปัตย์ก็ไม่ให้ใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่าคุณติ่งมัลลิกาก็บอกเลยนี่นะครับว่าอย่างแรกถ้าสมมุติพรรคเพื่อไทยจะเทียบเชิญมาตอนนี้บอกก่อนเลยว่ายังไม่ได้รับการติดต่อแต่เอาจริงๆประชาธิปัตย์ให้ทำงานกับก้าวไกลก็ยากนโยบายมันคนละแบบกันเนี่ยนะฮะส่วนถามว่าเอ้าถ้าสมมติเพื่อไทยเขาเสนอแคนดิเดตเขาไม่ใช่คุณพิธาแล้วเป็นคุณเศรษฐาเธอบอกกับเราว่าต้องมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคก่อนแต่อย่างที่บอกว่าเอาจริง
อืม
เมื่อไรก็ตามคุณปล่อยมือกับพรรคก้าวไกลแล้วถ้ามาคุยกับประชาธิปัตย์นะได้ไหมคุณติ่งมัลลิกาบอกว่าเอาจริงมันต้องดูด้วยนะเพราะณวันนี้ถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยจะไปขอจับมือกับพรรคอื่นๆคุณอย่าลืมนะว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยบางเรื่องก็ทำไม่ได้
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะมันต้องใช้งบประมาณเยอะดังนั้นพรรคอื่นๆเขาก็ต้องพิจารณาว่าถ้าดึงเขาไปร่วมแล้วนโยบายของพรรคเขาจะได้ไหมแต่ที่แน่ๆก็คือว่า แนวโน้ม
ค่ะ
ถ้าวันนี้ก้าวไกลยังจับกับเพื่อไทยโหวตครั้งที่สามจะได้ไหมคุณมัลลิกาจากประชาธิปัตย์บอกเอาจริงนะเป็นไปได้ยากเพราะสวเขาก็ไม่เลือกลองฟังเสียงคุณติ่งมัลลิกาหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
บุคคลที่มิสามารถเสนอได้พารากราฟที่สองที่อาจารย์เสรีเขาให้อ่านน่ะนั่นน่ะอ่านซ้ำไปซ้ำมา พิธาก็คือบุคคลมิสามารถเสนอได้ อ่านอีกทีค่ะอาจารย์บุคคล ที่มิสามารถเสนอได้ก็แปลว่ามิสามารถเอาไปเสนออีกได้ อันนี้นอกเหนือจากข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะคะคือกรณีของพิธาเนี่ยเป็นบุคคลที่ถูกตกไป ถูกยตินั้นตกไปซึ่งถ้าเกิดจะเอาเสนอคู่กับแคนดิเดตคนใหม่เพื่อให้โหวตคู่กันแล้วใครได้เสียงข้างมากข้างอะไรต่างๆอันนี้เป็นยติใหม่ในข้อบังคับสภาอันนี้ถูกต้องแต่มันต้องไม่ใช่พิธาพรรคก้าวไกลมีแคนดิเดตคนอื่นไหมล่ะ เนี่ยเห็นไหมคะก็คุณพลาดเองที่เสนอแคนดิเดตมาเพียงคนเดียวเพื่อไทยเขาเสนอแคนดิเดตมาสามคนพรรคอื่นสองคนบางพรรคเขาหนึ่งคนใช่แต่เนี่ยคุณพลาดตรงเรื่องของยุทธศาสตร์คุณเอง เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าการเสนอพิธาอีกรอบนั้นเนี่ยก็มีปัญหาและจะเถียงกันทั้งวันแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงอีกนั่นคืออะไรนั่นคือกลับไปที่ข้อกฎหมายบุคคลที่มิสามารถเสนอได้ บุคคล
คุณมัลลิกากำลังพูดอีกช้อยหนึ่งว่าถึงที่สุดแล้วจะเสนอชื่อพิธาอีกเป็นไปไม่ได้แล้ว